มือนี่พาเมียมาซีดเบียร์ครับ คือปะครับหาน้ำมาดูครับ ดูครับ ซีดเบียร์ยุสาครับ โอ้ ร้อนแล้วครับเพราะเป็นก้าวครับ มันย้อนเสียงมา นี่ตกน้ำด้วยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว กำลังเปลี่ยนขั้นใหม่ครับ เฮ็ดเป็นปะครับ
สูตรเด้ง
สวยสูตรนี้นะมันดีครับ อย่างเงี้ยใช่ครับ ปลากับปลายุสาเฮ้านี่แหละครับเลี้ยงไว้จะกิน จังบ่ได้ไปซื้อเพิ่นครับ ตั้งดี ดูครับเบิ้งซอสเด็ดครับ จักมันประมาณครับ ถือไล่ทองครับเบ็ดมีสองดวงครับ ดวงมันมีเงี้ยดวงมันมีขี้เดียนมันบ่กินครับ เบิ้งครับนี่ บ่กินนะครับเบิ้ง ดวงมันบ่มีขี้เดียน ถือทองมันครับโอ้เฮ็ดได้ยังไงครับ สุดยอดครับยกโป้ครับเยี่ยมมากเลยครับ ถือดวงเอาเบ็ดต่อกันมัดนะครับเอาสุดยอดนะครับเยี่ยมครับสุดยอดนะครับ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวตัวนี้นี่ หน่อยก็ตัวนั้นจังหน่อยนึงครับ เอาครับทำการปลดใส่ถุงครับ เอาถุงมาครับถุงมามันฉีรุดมือครับ สิไปบ่ได้ก็มากินมาได้ครับ ถือท่องครับโอ้ปฏิอยากหัวครับเบิ้งครับมันถือผมเลยครับผมเบิ้งนี่ครับ โอ้ เด็ดถือนี้นะครับ
มันบ่ออก
ซอสมันอันซอสมันกินบ่ได้ทายครับทายบ่ทันค่าฝนลิ้น ครับใส่ถุงครับ ก็คือบ่ใส่น้ำได้ครับ โอ้ได้สองแม่แล้วครับนี่นี่ครับ เยี่ยมครับเยี่ยมหมดจุ่มน้ำครับ ตัวนั้นมันตายแล้วบ่โอเคครับ ง่ายครับ มาครับยกโซ่นะครับได้เล็กตัวครับนับไปนะครับ
หนึ่ง
หนึ่งอย่างครับนี่เนี่ยนะครับคืออย่าง
สอง
ตัวใหญ่ๆยกเบิ้งนะครับนั่น โอ้สามครับบักนี่บักไงเลยครับ นี่สี่ครับ นี่ครับบอกนี่ไงครับหาครับ หกครับผม เจ็ดครับ แปดครับ สรุปแล้วครับห่อได้ยักตัวครับ
แปดตัว
ได้แปดตัวครับ เบิ้งครับบักนี่ไงครับสองบักนี่นี่ครับ เกือบตัวละลูกแล้วครับนี่เกือบแล้วครับ สองตัวโลอยู่แล้วครับนี่
พอต้มแซ่บๆ
ได้ยักได้ยักโลครับคิดว่าครับ
ประมาณสามโล
สามโลครับเอาถุงเขียวล้างออกดีๆนะครับ โอเคครับห้องจีเฮ็ดยังกินครับมาแรง
มา
ว่างลงครับ โอ้ใหญ่ครับใหญ่เลยครับ เอาตัวนั่นขึ้นมาเลยครับเอาตัวนี้พลิกลงดีๆครับ สุดยอดครับมือนี้เนื้อกินแรงครับ เอาตัวนี้ขึ้นน้ำเลยครับเท่าทั้งไตนี่ตัวที่ทั้งท้อง เอาสุดยอดมากเลยครับอันนี้มันก็บังตัวใหญ่ๆดีครับผมจะถ่ายรูปครับ สุดยอดครับ พอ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  โอเคครับ ยกโปนะครับ ข้อเสียครับ